กันต่อกับข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้รับแจ้งข่าวจากผู้จัดการส่วนตัวของน้องบีม ปภังกรค่ะเขาเป็นพระเอกวัยรุ่นชื่อดัง
ค่ะ อืม
ค่ะพี่แจ๊ค
เสียชีวิตกระทันหัน
โหเสียดาย
คือ ช็อกมากนะคะ คือช่วงนี้วงการบันเทิงอ่ะได้รับแต่ข่าวเศร้าตลอดเลยอ่ะ
คนนี้เล่นละครเล่นซีรีส์ดีมาก
เคว้งไงเคว้งดังมากเลยนะ
ใช่
คือโดยเบื้องต้นเนี่ยค่ะ ทีมแพทย์ที่ไปเจอพบร่างของน้องเนี่ยค่ะ ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอาการหัวใจล้มเหลวค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งคุณแม่เนี่ยค่ะไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตของน้องนะคะ
โห
ส่วนผลชันสูตรศพเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์ด้วยกันค่ะ แต่พอมีข่าวออกมาแบบนี้คุณผู้ชม คนในวงการบันเทิงเนี่ยโอ้โหโพสต์เสียใจกันเยอะมากเลยจริงๆนะคะ
ช็อกไปเลย
หลายคนบอกว่าช็อกจริงๆนะคะ อย่างเช่นนักแสดงสาวแล้วก็ผู้จัดละครมากฝีมือคนนี้ค่ะ คุณโดนัท
อ้อ
มนัสนันเนี่ยค่ะโพสต์ภาพคู่กับน้องบีมเนี่ยแหละค่ะ เขียนข้อความสุดอาลัยนะคะ
ค่ะ
บอกว่าพี่ไม่คิดว่ารูปนี้จะเป็นรูปเดียวแล้วก็รูปสุดท้ายที่เราถ่ายด้วยกัน วันนี้พี่เสียใจมาก ซีรีส์เรายังไม่ทันฉายเลย วันนี้น้องไม่อยู่แล้ว มันยากมากสำหรับพวกเราทุกคนจริงๆ ไม่ว่าบีมจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ขอให้น้องรู้ว่าน้องอยู่ในใจพี่ รักและคิดถึงบีมเสมอ โอ้โห ซึ้งมากจริงๆ
อืมค่ะ
คุณผู้ชม ด้านนักแสดงหนุ่มนะคะ ออกัสวชิรวิทย์เขาเป็นพระเอกวิกน้อยสีเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะ หลายคนบอกว่าหน้าเนี่ยหน้าเหมือนกันเลย
อืม
บีมกับออกัสน่ะหน้าคล้ายกัน แล้วก็คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ เขาเกิดวันเดียวกัน
โอ
อ้อ
คือออ้กัสโพสต์บอกไว้เลยนะคะ บอกว่ายังไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ก็ในโพสต์จะใช้คำแบบเพื่อนสนิทนะคะ
อ้อ
ค่ะ
กูมึงเนี่ยแหละค่ะ
อืม
มีใจความนึงบอกว่ามึงเป็นเพื่อนที่โคตรดีเลย หลับให้สบายนะเพื่อนนะคะ เราทุกคนจะรักและคิดถึงมึงตลอดไปค่ะ นอกจากนี้นะคะยังโพสต์บอกด้วยว่าเราเกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน คือวันที่ 31 เดือน 8 ปี 39 รู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมจนโตมาแล้วก็ได้ทำงานร่วมกัน
อืม
ขอลงไว้เป็นความทรงจำหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่เขาร่วมงานกันบ่อยๆ แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ด้านหนุ่มเก้าจิรายุนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียใจมากกับการจากไปของน้องบีมค่ะ โพสต์ภาพกับบีมแล้วก็ข้อความบอกว่าหลับให้สบายนะบีมค่ะ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพี่แจ๊กกะลีนไปเจอคุณแพทเชียนิดคนนี้ค่ะ เขาเป็นเพื่อนสนิทกับบีม เล่นเคว้งด้วยกันมาครึ่งปี
โอ้ น้ำตายังไหลอยู่เลย
ค่ะ
คือแพทบอกว่าเมื่อคืนนะทราบข่าวพูดตรงๆร้องไห้เลยช็อกไปเลยแล้วคือสนิทกันมากแล้วที่สำคัญกำลังนัดกันไปทานอาหารญี่ปุ่นอาทิตย์หน้า
อืมๆ ค่ะ
แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ติดในใจแพทซึ่งแพทบอกว่าแพทผิดเองอะพี่ที่หนูปากหนักไม่เคยชมเลยว่าเพื่อนแบบเล่นละครเล่นซีรีส์เก่งมาก
อืมๆๆ
ไปฟังความรู้สึกของน้องแพทเชียนิดกันค่ะ
คือเพื่อนก็แบบ ก็ ไลน์มาบอกในกลุ่มอะไรเงี้ยว่าแบบเออบีมมันแบบไปสบายแล้วนะก็ตกใจมากเลยก็ยังแบบ นั่งคุยกับตัวเองก็แบบเออบีมึงเบี้ยวนัดกูนะอะไรอย่างเงี้ย
ความน่ารักตอนที่ร่วมงานกันเนี้ย
คือมันเป็นคนที่แบบ พี่ถ้าพี่รู้จักอ่ะมันจะรู้เลยว่าใครๆก็รักมันนะ คือจริงๆหนูก็แบบอยากขอโทษมันที่แบบเป็นคนปากหนักมาโดยตลอดไม่เคยชมมันเลยว่าจริงๆแล้วมันแบบ มันเป็นคนเก่งมากเลยอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือด้วยความเป็นเพื่อนกันเนาะก็ลืมบอกไปเพราะว่าคือบีมจะถามเพื่อนตลอดว่าแบบฉันเล่นละครดีไหมอะไรเงี้ยแพทบอกว่าคือแบบ คือลืมบอกเพื่อนไปเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของเพื่อนจริงๆนะคะ
ค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะจะมีพิธีรดน้ำศพน้องบีม ปภังกรนะคะเวลา 4:30 นค่ะณวัดเทพลีลาค่ะซึ่งทางครอบครัวอยากให้ญาติเพื่อนพี่น้องแล้วก็คนที่สนิทน่ะคือไปเคารพศพก่อนนะคะและทางคุณแม่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะแต่ว่าทางเรานะคะได้ขออนุญาตทางPR แล้วค่ะแล้วก็คนดูแลก็คือค่ายบอร์ดแคสต์ค่ะติดตามข่าวได้กับทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องบีมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ